สนับสนุนโดยแกรนด์สปอร์ต
ช่วงสุดท้ายในรายการของเราวันนี้นำเสนอเรื่องราวของเพื่อนผมนะครับ คุณเป้สุรัตน์ทับวัง คุณเป้มีภรรยาคือคุณกุ๊กฉายสุดา ที่น่ายินดีคือเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา คุณเป้มีบุตรแล้วครับ และที่น่าดีใจไปกว่านั้นก็คือกว่าจะมีบุตรในครั้งนี้ได้ โรงพยาบาลช่วยคุณเป้เยอะเลยครับ เรื่องราวของคุณเป้เป็นเรื่องที่น่าสนใจ และผมอยากนำมาเล่าให้กับคุณผู้ชมได้ฟัง เพราะว่าคุณกุ๊กฉายสุดา ก่อนที่เธอจะคลอดบุตรได้ในครั้งนี้ ต้องผ่านเรื่องราวต่างๆ เยอะแยะมากมาย ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริง ๆ แต่จบลงด้วยความน่ายินดีครับ
ตอนรู้ว่าท้องแล้วทุกคนก็ happy กันมากทั้งบ้านเลยเพราะว่ายิ่งพ่อกุ๊กด้วยอยากมีหลานนะครับเพราะแกไม่เคยมีหลานแล้วก็ทำให้เราแบบเตรียมพร้อมหมดทุกอย่างโอ้โหไปซื้อของซื้ออะไรเตรียมให้ลูกหมดเลยฮะ ก่อนที่จะน้องออกมาแล้วก็ทุกอย่างสมบูรณ์หมดเลย มีน้องคนนี้ครับมีความรู้สึกว่าแบบมันดีใจเห็นลูกครั้งแรกก็แบบน้ำตาไหลนะแล้วก็แบบ เหมือนพระเจ้าส่ง นางฟ้าตัวน้อยๆมาให้อะไรเงี้ยทำให้ชีวิตของเรา มันดูแบบ มันดูโลกนี้มันน่าอยู่ขึ้นอีกเยอะเลยครับ คุณหมอที่ทำคลอดบอกอยากเข้าไปด้วยอยากเห็นลูกแบบ เวลาที่เรากำหนดไว้มันก็แบบโอ้โหทุกอย่างเป๊ะๆหมดเลยนะแล้วเราก็อยากตัดสายสะดือมีส่วนร่วมทำอะไรก็ได้อยากมีส่วนร่วมเห็นหน้าลูกเป็นครั้งแรกอะไรเงี้ย ก็เลยว่าโอ้โหถ่ายรูปเก็บไว้อะไรเงี้ยนี่ตั้งแต่ออกมาถ่ายรูปทุกวันลงทุกวันเลย <laughs> ไม่ค่อยเหอะ
โหก็ตอนแรกแบบเราก็ไม่คิดว่า คุณหมอจะแบบ ดูแลได้ดีขนาดนี้นะคะเพราะว่ามันมีความเสี่ยงมากเพราะว่าตอนผ่าตัดอยู่น้องเขายังอยู่ในครรภ์อยู่ แต่พอผ่านพ้นมาแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเออถ้าเราไม่ได้ที่เนี่ยที่โรงพยาบาลเนี้ยเราก็จะแบบ เพราะว่าคุณหมอเนี่ยเขาระดมพลเลยเนาะเนาะ
ใช่
เขาแบบประชุมกันแบบตอนตี 4อะค่ะ
ตีสี่โทรตามอาจารย์หมอมาประมาณ10 นาทีหมอมาถึงทุกคนเลยสุดยอดมาก
และอีกอย่างหนึงคือโรงพยาบาลตอนนั้นยังไม่เปิด
เครื่องมือยังไม่พร้อมด้วยเครื่องมือยังไม่พร้อมก็เอาจากโรงพยาบาลที่สมบูรณ์แล้วเอามานี่ให้หมดเลยเพราะว่าเคลื่อนย้ายคนไข้ไม่ได้เพราะว่ามันอันตราย
ยังไม่เปิดด้วย
จนสุดท้ายก็ ปลอดภัย ต้องขอขอบคุณโรงพยาบาลกรุงไทยเวสเทิร์น
ใช่ค่ะ
อย่างดีตั้งแต่วันที่ผ่าตัดลำไส้จนถึงวันคลอดโอ้โหดูแลแบบเหมือนลูก
ใช่ค่ะ คุณพ่อใจดี
คุณพ่อใจดีมาก <laughs> ขอบคุณคุณพ่อด้วยครับ
เราตั้งโรงพยาบาลนี้ มาเพื่อชุมชน
อืม
และก็เพื่อสังคม
อืม
เราไม่ได้คิดถึงผลกำไร
อืม
ในการตั้งโรงพยาบาล
อืม
เราไม่ได้ทำธุรกิจนะฮะแต่เราทำโรงพยาบาลเพื่อสังคมนี้แต่บังเอิญ
อืม
คุณเป้และคุณกุ๊ก เราถือว่าเป็นครอบครัวของเราก็น่าจะบอกว่าเขาจ้องจะมาใช้บริการที่นี่ <laughs> มาตั้งแต่เรายังไม่เปิดโรงพยาบาล
ใช่ครับ
นะฮะ เราเปิดรับคนไข้วันที่ 25 กรกฎาคม
อืม
วันที่ 28 กรกฎาคม คุณเป้มา register คุณกุ๊กทันที นะฮะ
คนแรกด้วย
ตั้งใจจะมาฝากครรภ์
ฝากคนแรกเลยครับ
ฝากลูกในท้องกับเรา
อืม
นะฮะแล้วเราก็ดูแลมาตลอดโดยแพทย์สูตินรีเวชนะฮะกำหนดจริงคือวันที่ 23 กุมภาพันธ์
อืม
เราก็เตรียมแพทย์สูติในการที่จะผ่าคลอดวันที่ 19 เริ่มมีอาการ <laughs> เด็กเริ่มมีอาการดิ้นนะฮะแล้วก็มี ปากมดลูกเปิดเราก็เลยต้องตัดสินใจ ว่าจะต้องทำก่อนกำหนดนิดนึงก็เลย ทำการผ่าตัด คลอดบุตรในวันนั้น ซึ่งก็ อาการ โรคเดิมที่เกี่ยวกับลำไส้ก็ดีนะฮะ เด็กที่ยังอายุอ่อนอยู่เหมือนเดิมก็ดีแต่พอถึงการผ่าตัดคลอดบุตร อาการดีหมดเลยนะ อันนั้นต้องบอกเท้าความนิดนึงว่าเป็นโรคประจำตัวที่เป็นมาแต่เด็กแต่ในเมื่อขณะที่มีบุตรขึ้นมามีทารกในครรภ์เนี่ย ผลมันก็จะเกิดแต่บังเอิญก็ต้อง ดูแลทั้งตัวแม่และก็ตัวเด็กนะฮะเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เกิดขึ้นจนถึงวันนี้นะฮะ ถามว่า คุณเป้ต้องจ่ายตังค์ไหม
<laughs> ใช่
นะฮะ เพราะเราพูดเสมอแล้วว่าเราเป็นครอบครัว
ครับ
บังเอิญก็โชคดีอีกนะฮะในการผ่าตัดครั้งแรกมีประกันนะ ครอบคลุมอยู่
<laughs> ใช่ครับ
ซึ่งเราไม่เคยถามเลยว่ามีหรือไม่มีแต่เขาก็บอกเองนะฮะว่า
ครับ อืมมีครับ
ฉันมีประกัน
อืม
นะฮะ แต่ทีนี้พอการคลอดบุตรนะฮะประกันก็ไม่ได้ cover ฮะ
อืมใช่ครับ
บังเอิญเราดูแลมาแต่ต้น
อืม
ขณะมีประกันและบางอย่างที่ cover ก็ได้แต่บางอย่างก็ไม่ cover ตัวประกัน
ครับ
แต่บังเอิญเราสมัครเป็นครอบครัวไปแล้ว
<laughs> น่าจะเป็นวาสนาของลูกผมมากกว่านะครับที่ ผมอยู่ที่นี่มาเกือบ20 ปี แล้วก็มีโรงพยาบาลอยู่ใกล้ๆหน้าหมู่บ้านเลยครับหน้าปากทางบ้านเลยมันใกล้มากๆแล้วก็มีเป็นทางเลือกที่แบบ ยังบอกกับกูว่าโอ้โหมาเปิดตรงนี้บุญวาสนาของลูกเรามากคือโรงพยาบาลใกล้ๆเป็นอะไรก็มาที่นี่มันสะดวกที่สุดแล้ว แล้วก็ขอขอบคุณแล้วก็ไปเจอคุณพ่อวันแรกเลยที่เข้ามาคุณพ่อลูกเป็นไงบ้างลูก เราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมโรงพยาบาลนี้มันอบอุ่นมากเลยมันแบบ เหมือนบ้านเราเลยจนวันนี้มันเหมือนแบบที่นี่เป็นบ้านเราเลยเดินข้ามเดินออกพาเพื่อนมาเที่ยวแบบเฮ้ยมันแบบนี่มันบ้านเราชัดๆเลยอะดูแลเราแบบเหมือนลูกเหมือนหลานจริงๆนะครับ
แต่ว่าตรงเนี้ยเข้ามาแล้วอ่ะมีความรู้สึกว่าเขาดูแลเราดีมากบางทีดูแลเราดีเกินไปอ่ะพี่เข้ามาถามเข้ามาเปลี่ยนเข้ามาบางทีบางวันเปลี่ยนชุดให้สองสองสามชุดอะพี่เราก็เอ๊ะเขาจะเปลี่ยนบ่อยแต่คือเขาดูแลเขา take care เราตลอด
ไม่ใช่ดูแลคุณพ่อคนเดียวตั้งแต่คนที่เข็นเปลนะครับ
ใช่
จนถึงพยาบาลทุกคนเราเข้ามาที่เฮ้ยมันเหมือนบ้านเรามาก <laughs> มันอบอุ่นครับ
ก็อยากฝากบอกด้วยนะฮะว่าเราคงไม่ได้ดูแลเฉพาะครอบครัวนี้
อ่า ใช่
แต่เราดูแลสังคมหรือประชาชนแถวๆนี้ด้วยเช่นเดียวกัน
ขออีกหน่อย ใช่
เพราะว่าเรา เป็นโรงพยาบาลเอกชนก็จริงนะฮะ เราก็จะเปิดโอกาสให้กับ ประชาชนแถวๆนี้สังคมแถวนี้ครอบคลุมทั้งจังหวัดนนทบุรีปทุมธานี
อืม
นะฮะนครปฐมไปถึงสุพรรณบุรี
อืม
ว่าเราก็เป็นโรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่งที่เป็นที่พึ่งของเขา
คือเรื่องของลำไส้อุดตันเนี่ยนะครับ จะทำให้มีอาการปวดท้องท้องอืดในเคสแบบนี้นะฮะความยากลำบากเนี่ยมันจะมากขึ้นเพราะว่าหนึ่งคือคุณแม่ ตั้งครรภ์เนี่ยก็มีความเสี่ยง จากตัวคุณแม่เองซึ่งมีความเปลี่ยนแปลงหลายๆเรื่องอันที่สองก็คือภาวะเด็กในท้องก็คือเราก็ต้องดูแลเด็กในท้องให้มีความปลอดภัยด้วย โดยเฉพาะทางด้านคุณแม่นะครับซึ่งการรักษาเราก็ได้ทำการผ่าตัดให้ในช่วงอย่างเร่งด่วนนะครับแล้วก็ หลังผลการผ่าตัดก็เป็นไปด้วยดีนะครับแล้วก็ทำให้อาการดีขึ้นเรื่อยๆหลังจากนั้นก็ออกจากโรงพยาบาลได้แล้วก็ในที่สุดก็มีข่าวดีก็คือสามารถ <laughs> ให้กำเนิดบุตรได้นะครับ
ค่ะก็ของน้องเองก็ออกมานะคะก็ครบกำหนดนะคะที่ 37+5 สัปดาห์นะคะ ออกมาก็คือตรวจร่างกายทุกอย่างนะคะปลอดภัยสมบูรณ์ 100% จนตอนนี้นะคะอยู่กับเรามาเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วก็น้องก็พร้อมกลับบ้านแล้วก็เป็นเด็กที่เลี้ยงง่ายกินนมเก่งน้ำหนักขึ้นดีนะคะ ตรวจเลือดตรวจทุกอย่างก็คือสมบูรณ์ 100% ค่ะค่ะก็โรงพยาบาลเราก็มีความพร้อมนะคะในการดูแลนะคะทั้ง ทุกเพศทุกวัยนะคะ ตั้งแต่ทารกแรกเกิดเลยจนถึงวัยเด็กวัยผู้ใหญ่แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคนไข้ที่มีโรคซับซ้อนเรื้อรังก็สามารถดูแล แล้วก็เข้ารับการรักษาผ่าตัดได้ ออกไปจากโรงพยาบาลได้อย่างปลอดภัยทุกคนค่ะ
ทั้งหมดนี้คือ 168 ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวของคุณเป้และคุณกุ๊กอีกครั้งหนึ่งและขอให้หลานมีสุขภาพที่แข็งแรงเติบโตขึ้นมีแต่คนที่รักและประสบความสำเร็จในชีวิตครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมรายการของเราและพบกันใหม่ในตอนหน้าวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ